ผู้ยิ่งใหญ่มาแล้วค่ะผู้ยิ่ง
โอ้ย โอ้
อันนี้อันนี้เลย
ย โอ้ยเจ้าเจ้าคุณเลย เนี่ยว่าเนี่ยน้องพี่ โอ้ย โอ้ย
อ๋อยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
อืม
ไปย้ายเลยครับไปเจอมา
จะตีเป็นละตัว ตัว
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
นี่นี่สอง
แต่ว่าเกี่ยวเบ็ดติดหลักป่าผลนู่น
อืมไม่อยู่
ไหวอายุ
นี่ นี่ดิ
ใช่แล้วพวกแก
แล้วก็บุญหลวงบุญนี่ไม่กินนะตะบุญ
เอาเลย
อืม
โอ้
กินได้แม็กแล้วนะ
พอสุดท้ายหมดแล้วครับ
หมดแล้วคร
หอยกินัไหมปลากินหอยไหมคะไม่กิน
บ
มีปัญญากันแล้ว
โอ้โหนู่นดูดิดำเลย
วิวข้างนอกก็สบายดีครับ
ลงด้วยจับ
ฟาร์มปูนิ่มครับเอ่อ
ดูตามมาเลยค่ะดูตามมาเลย
พี่คนพี่คนดู
ตามไม่ตีนนู่นเลย
เห็นหรือยังเห็นตาม นี่อยู่นี่อ่ะ
มันกำลังคิดว่ามีอะไรให้กินอีกไหม
หลาย หลายตัวนี่วะ
มีอีกไหมคะพี่ปาถามว่ามีอีกไหมคะ
อะไรลอยอยู่
พี่พี่ปาถามว่ามีอีกไหมคะถ้ามีก็เอามาให้อีกนะคะ
นี่ต้องรอก่อนนะ
อัพลงโยนแมวลง
หัวนะปึ๊ดเดียวเลย
มันก็กินทั้งตัวเลยสิคะ
อันนี้แมวอยู่ตุ้ม บอก
มีประตูน้ำกั้นครับ